ขายเร่งด่วนครับบ้านหลังนี้ขายเร่งด่วนครับ บ้านหลังนี้พื้นที่ เก้าสิบห้าจุดห้า ตารางเมตรครับ ใครดูมาจากกิตติลดให้หนึ่งแสนบาท บ้านราคาหนึ่งล้านสามแสนใครดูมาจากกิตติบอกเลยนะครับ บอกว่าดูมาจากช่องกิตติลดให้หนึ่งแสนบาทเหลือหนึ่งล้านสองแสนบาทจากหนึ่งล้านสามแสนบาทเหลือ หนึ่งล้านสองแสนบาทฝา เฟียมเป็นฝาเฟียมหลอกหลอกหมายถึงว่าทำเป็นฝาเขาเรียกฝากระแตะดีกว่าอย่าเรียกว่าหลอกเลยแต่ลักษณะรูปแบบรูปแบบคล้ายๆฝาเฟียม แค่นั้นเองครับผมเรียกกระแตะเสาหน้าหก เปลี่ยนเสาได้ครับเปลี่ยนเสาได้ ลูกค้าอยากได้หน้าเจ็ดก็โทรบอก โทรต่อรองบอกผมเปลี่ยนเป็นหน้าเจ็ดได้ไหมอ่าได้ครับผมว่าคุยได้ครับ น้องน้ำผึ้งครับ คุยได้แต่ราคานี่คุยนอกนะฮะอ่า ราคาคุยนอก ความสูงหนึ่งเมตรห้าสิบ นี่ฮะฝาเขานี่ห้องน้ำนะฮะมีประตู โบราณด้วยประตูแบบว่า คิดค้นขึ้นมา นี่ตรงนี้ห้องรับแขกครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนะฮะ นี่ฮะชายคายื่นออกมานี่ประมาณหนึ่งเมตรเออขอโทษทีประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะ นี่ ดี ไอ วาย Channel มาฝาก เป็นทางละทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับหลังนี้ยังไม่มีเจ้าของ บันไดกว้างนี่หนึ่งเมตรยี่สิบ นะฮะวงในก็ประมาณหนึ่งเมตร แก่ๆนะฮะ สามขั้นบันไดแล้วก็วนไปอีกสามขั้นบันได ความสูงก็บอกแล้วว่าประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ นะฮะสามขั้นบันได ขึ้นมาถึงก็เจอระเบียงขนาดสามคูณสามทางเข้าห้องนอนหนึ่งห้องนอนห้องห้องโถงสอง แล้วก็นี่ตัวเชื่อมไม่น่าเสร็จแล้วก็ศาลาด้วยสามคูณสาม อ่ะฮะสามคูณสามมานั่งเป็นรูปตัวยูครับฝ้าเพดานเป็นรูปแปดเหลี่ยม นะครับ นี่นะท่านผู้ชม นี่ ลึกก็ประมาณสิบเซนนะนี่ ดี ไอ วาย Channel มาฝาก พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยครับมีหนึ่งศาลามีหนึ่งบันไดมีหนึ่งระเบียงหน้าระเบียงหน้าสองเป็นรูปตัว แอล นี่ด้านด้านข้างด้วยครับ แล้วก็มีห้องรับแขก เป็นประตูบานสไลด์ นะประตูบานสไลด์ก็ประมาณ สามคูณสี่เมตร นะฮะแล้วก็มีบานประตูเปิดไปฝั่งห้องครัวได้ นี่ครับ นี่ก็คือห้องนอนครับขนาดสามคูณสาม นะห้องนอนที่หนึ่ง นะครับอยู่ตรงระเบียง ฝ้าแปดเหลี่ยมนะฮะหน้าต่างทรงยาว แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องนอนประตูใหญ่เหมือนกันเปิดมาห้องห้องโถง ห้องตัวเชื่อมด้วยกันตัวเชื่อมห้องโถงเนี่ย อาจจะวางตู้เย็นได้นะครับวางตู้เย็นได้โซฟาไม่ต้องไปวางไว้วางรับแขก แล้วก็มาห้องนอนนี้ครับนี่ ขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับ นี่ห้องนอนใหญ่ครับ โอเคครับออกจากห้องนอนใหญ่ก็มาห้องครัวครับ ห้องครัวนี่ตั้งห้องครัวตั้งห้องน้ำนี่ประมาณหกเมตรนะครับนี่มีบานประตูเปิดไปข้างหลังข้างๆด้วยนะครับ บานประตูเปิดไปข้าง นะครับนี่คือ เคาน์เตอร์นะฮะเก็บของเป็นทำเป็นตู้ตู้ข้างล่างเก็บข้าวของถ้วยจงถ้วยจานแล้วก็มีซิงค์น้ำนะฮะตรงนี้ก็วางได้คล้ายๆลักษณะทำแบบครัวฝรั่งนะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ครับ ฝาด้านในด้านนอกนะฮะด้านนอกตีแบบ กัดแตะนะฮะหรือว่าเฟียมหลอกด้านนอก ส่วนด้านในเป็นฝาบางใบแบบนี้ท่านผู้ชม กั้นกรุทั้งนอกทั้งในนะท่านผู้ชม โอเคครับบ้านหลังนี้ เก้าสิบห้าจุดห้า ตารางเมตรนะครับถือว่าใหญ่ นะครับใครซื้อนะครับหนึ่งล้านสามแสนบาทแล้วบอกว่าดูมาจากกิติ นะครับ เขาลดให้หนึ่งแสนบาทครับหนึ่งแสนบาทก็เหลือล้านสองที่เหลือยังต่อรองได้อีกส่วนเสานี่ก็เป็นเสาหน้าหก ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนแปลงก็สามารถคุยนอกรอบกับน้องน้ำผึ้งได้ วันนี้ต้องไปก่อนนะครับกดติดตามไว้ด้วยครับวันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ